สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้ Alphard นะครับ A10 นะครับ เป็นรุ่น แอร์ 3 ช่องนะฮะ ตัวนี้สเปค 8 core นะฮะ 2 CPU 8 core RAM 464 Android 10 นะครับ จอเป็น 1280 นะครับ ตัวนี้นะฮะ RAM 464 Android 10 นะครับ YouTube Google Maps สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ ทดสอบทดสอบ สั่งงานเสียงภาษาไทยสมบูรณ์นะครับนะฮะเรียบร้อยนะครับตัวนี้ dsp นะครับใส่ซิมการ์ด 4G ได้ Wi-Fi 5G ได้นะครับ จอคมชัดเลยนะฮะ Google Map แบ่ง 2 หน้าจอได้ด้วยนะครับ มี CarPlay Android Auto ในตัวนะฮะ เรียบร้อยนะตัวนี้ รวดเร็วทันใจนะครับ สเปคแรงนะครับ โอเคนะครับ Alphard A10 นะฮะ เป็นแอร์ตัวท็อปนะครับ 9 นิ้วนะครับ จอเป็น QLED นะฮะ1280x720 นะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ kurumamotor.com ครับ thaicarandroid.com นะครับ 0898999489 ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ